สมมุติใครที่ทำอยู่ อันนี้ก็ลองทำไปก่อนก็ได้
ผมแปลครับ
แต่ว่าคนไหนที่แบบยังเหลือหลายแลบแล้วก็
โค้ดครับ
เออมันแบบดูยังไม่เสร็จอะเดี๋ยววันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์อาจจะต้องได้มาอีกรอบนึงนะคะก็ขออภัยตรงนี้ด้วย
ชัดไหมโอเคป่ะ
อืมอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่นักศึกษาแบบว่าอาจารย์กิมสุยเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์อาจจะมาช่วยเคลียร์แล้วก็อาจจะบอกเราว่าอาจจะต้องปรับอะไรอย่างนี้นะคะโอเค แต่ตอนนี้นะใครที่แบบไม่ไหวเลยคือร้อนมากๆสามารถกลับได้แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะแจ้งลงในกลุ่มหน้าห้องเรื่อยๆโอเค
อืม
ไม่จอนะ
อ่านี่อืม
ไม่จอนี่โอเค
ใช่ใช่ โอเค
อ๋อไม่ไม่อันนี้เลยเหรอ
เออใช่ใช่ลืมลืมลืม